วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
กินด้วย
คุณแตงคุณไม่แย่งของพลอยทำไมคะ
ก็ของคุณไปดูน่ากินดีอ่ะ
แต่คุณก็ซื้อของตัวเองมาก็กินของตัวเองสิพลอยซื้อนี้เพราะพลอยอยากกิน
อ่า อะไรกินด้วยกันนี่แหละอ่ะคุณเอาของผมไปกินก่อน นี่พลอย วันนี้คุณส่องกระจกบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมคะมีอะไรติดหน้าหรอ
ไม่มีอ่ะ แต่ว่าหน้าคุณตอนนี้เนี่ยโทรมมากเลยรู้ไหม
ก็พ่อป่วยใครจะมีอารมณ์มาแต่งหน้าล่ะ
ถึงไม่มีอารมณ์แต่งหน้าเนี่ย ก็ช่วยทำให้หน้าตาของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง
แล้วคุณมายุ่งอะไรกับหน้าพลอยด้วย
ก็ผมไม่อยากให้ใครแถวนี้เขาว่าคุณเป็นเพื่อนแม่ผมอะ
คุณแตง แล้วจะคุยงานนี่คุยเรื่องอะไรคะ
นี่คุณอยากคุยเรื่องงานมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คุณจะมาคุยเรื่องงานพลอยจะได้คุยให้มันจบๆคุณจะได้กลับบ้านไงคะ
คุณอยากคุยให้มันจบๆหรือว่าอยากให้ผมกลับ
ตกลงลูกค้าต้องการอะไรคะ
โอเคโอเค คือว่าเนี่ยตอนแรก คุณเกตเขาอยู่ต่างประเทศแต่ว่าวันนี้เนี่ย เขาเลื่อนไฟล์บินกลับ เขาเลยอยากจะขอมาออกกองด้วย
แค่นี้
อืม
แค่นี้คุณโทรบอกพลอยก็ได้ค่ะไม่ต้องมาอยู่กับพลอยทั้งวันแบบนี้หรอก งั้น พลอยไปดูพ่อก่อนนะคะ ฝากขอบคุณคุณแม่คุณด้วยสำหรับของที่เอามาเยี่ยม
พลอย คุณคิดว่าผมมาที่นี่เนี่ย เพราะเรื่องงานแค่นั้นเหรอ
ไม่ว่าคุณจะมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้คุณช่วยกลับไปก่อนได้ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ พ่อ ถ้าพ่อมีอะไรเนี่ยเจ็บตรงไหนหรือรู้สึกผิดปกติอะไรอ่ะพ่อรีบบอกหมอนะคะ พลอยนัดหมอไว้แล้วหลังจากกลับจากอัมพวาเนี่ยจะพาพ่อมาตรวจอีก
พ่อรู้แล้ว พ่อให้บอกพ่อหลายรอบแล้วลูก
นี่ถ้าไม่ติดเรื่องงานเนี่ยพลอยไม่มีทางทิ้งพ่อเลยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่ออยู่ใกล้หมอพ่อไปทำงานเถอะลูกนะ
งั้น พ่อให้พลอยกับโปรเจกต์ใหม่ของพลอยหน่อยสิ
พ่อขอให้พลอยมีความสุขกับโปรเจกต์ใหม่ มากกว่าที่ผ่านมานะลูกนะ
ค่ะ ก่อนนะ พลอยไปแล้วนะ
ทำงานเถอะลูกไป
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่ที่ไม่เพียง ผมไปทำงานแล้วครับแม่ทำงานไปครับ
อ่ะเดี๋ยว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 เมื่อกี้ร้องเพลงเหรอ
อ๋อใช่ครับแม่ มีอะไรครับ
อะไรกัน เมื่อสองสามวันที่แล้วยังทำหน้าทำตาเหมือนคนจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาวันนี้นึกอารมณ์ดีอะไรจ๊ะถึงได้ร้องเพลงเพราะคุณ
ผมก็แค่มีความสุขกับโปรเจกต์ใหม่แค่นั้นเองครับแม่
อย่ามา ดิฉันเห็นคุณทำเป็นสิบสิบโปรเจกต์อะยังไม่เห็นอารมณ์ดีแบบนี้เลยมันต้องมีอะไรดีมากกว่างานแน่ๆเลยบอกแม่มา
เรื่องงานจริงๆครับแม่ แต่แค่งานครั้งนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะมีอะไรดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมา ผมไปก่อนนะครับ ก่อนหน่อย เดี๋ยวรีบกลับมานะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันแต่เขา
ถ้าชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต
แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง GMM ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี และ Change
ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่นี่เลย